ไปเกินนะ ห้านิ้ว ครับ
You make me feel so.
สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะผม สวัสดียามเช้า ก็เช้านี้มา ออกไม้นะครับ มาตกบ่อเหมา
Okay.
บัตรสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ออกได้หมดนะครับผม ก็โอเพนเหยื่อนะครับผม มากับนานก เดี๋ยวดูบรรยากาศบ่อครับผม นี่ครับผมบ่อไม่ค่อยใหญ่นะครับผม บ่อเล็ก เจ้าของบ่อรับ สามสิบสายนะครับผม โอเพนเหยื่อนะครับผมเนาะ เดี๋ยวไปจับล็อกกันครับผม
นี่โน่น ยังหันบ่อมีไปเอาจองไว้แล้ว อีมาอูเราแต่ห้องนู้นนี่ ยอม เรา มันก็ต้อง สิบสี่ ไปแล้วเหลียวครับ
Number one ครับ number one
ใน
จึงเนี่ย
ลูกพี่เอาสีเขียวไว้ให้ผมโลเนอะ สีแดงมีเหรอ แดงมามีอ่ะ โอเค พริกแดงพูดเถอะผมใช้พริกแดงเลยพริกแดงสักสิบบาทมีเหรอ สักสิบสามบาท โอเคครับผม มันจะปลาดุกเนาะหลอดนี้เนาะ
ปลาดุกปลาดุกมันคนเอามา แปดเก้าร้อยอีอียัง นี่เอาแล้วก็ครับ มันจะปล่อยตัวน้อยแต่มันใหญ่แล้วเอาปล่อย มันอยู่หลายตัวแล้วก็ปลานิลนะมันอยู่นี่นะ
อันนี้เนาะ
ครับแต่มันตานปลาดุกไปฮะเดี๋ยวนี้ครับตานปลาดุกเลย
อืมตันนะอืมตันไป
แต่ปลาดุกมัน มันกินเว้ยเลยอะ
อืม
ปลาดุกตัวใหญ่เลย
เฮ้ยอ่ะอืม
สองตัวพอลาไปนะ
อืม
ตามเด็กตามเด็กอ่ะ ดู
ปลานิลนะจริงปลานิลหนักขนาดนั้นน้อยเลย
ตอนนี้เนี่ยมันจากตัวเนาะ
มันมันตานปลาดุกอ่ะมันมันตานปลาดุกอ่ะ
อ่า
ปลาดุกมันมันตัวไหน
นี่ฮะ นี่ว่าขังอะไร
ตอนนี้ที่อยากที่รู้แต่ใหญ่
ดีนะสบายอ่ะ ตะเพียนตะเพียนเจ๊จะใหญ่อ่ะ
พูดดูที่ผมกูนั่น ดูนั่น เอาละ เอาละพูดพูด ก็บอกนั้นมันคืนไว้
อ้าวนี่นะเออกินเด้อกินเด้อ
นี่กับโมนี่เนี่ยดูอ่านดู ดู
ใช่ไหมกำลังพอดี
อืมพอดีพอดี ดู
ไม่ว่าผมเรื่องของมันถูกลูก ลูกไม่มีหรอกแต่ละบอก
ดู เอาละนี่ขึ้นละ
อืม
นั่น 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 นั่น
คนหน่อย คนหน่อย เปิดแปลงเม็ดแล้วคนนี่ละ ว่าสอนแล้วพิกจัดเจ้า อ๋อ
ที่ที่มนต์กี่งานเลย
เนี่ยพอคนเยอะหมดงานเลย
ขึ้นไม่ขึ้น ปลาดุกมันตอนนี้เหมือนเป็นปลาดุกเลย
ตอนนี้นี่ ตามปลาดุกเลย ปลาดุกเสี่ยงกับตอนนี้ไม่เกี่ยว ทุ่งป่าตะเพียนเป็นมหา
ไอเดียว แต่ เราเป็นตัวเลยไม่มา
อืม
อยู่ครับ
กี่ตัวขลังได้ตัว
ตัวแรกอยู่ครับ
ไอ้
โอ้โหคอใครมูนี่ ดอก
ปุ๊ดนะเนาะ
บพูดอะ
ไม่ใช่ว่าขอเกาเขานะ
ลาก เออขอเข้าเขา ต่อลืนเลยด้วย
แบบนี้นี่
กินได้โคกอ่ะ
ใกล้เกินนะ แค่นี้ ครับผม
ปลานะไม่ใช่เจ้านะ
ครับผมนี่บรรยากาศช่วงสี่โมงแลงนะครับผม ช่วงเจ้า ป่าเข้ากำเดียวนะครับผมเลยไม่ได้ทายไปนะครับผม สามสิบสายนะครับผมถอนไปเหลือได้ครับ นี่ผมเนาะ ครับผมก็ ห้าโมงแรงแล้วนะผมก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ปลาผมก็กินนะครับผมกินช่วงเจ้าก็เลยบ่ค่อยมีช็อตให้หน้าได้ชมกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูปลา ตรงนี้ครับผม
ครั้งแรกเทพโซโลครับ เทพก็ยังเป็นเทพอยู่วันยังค่ำนะครับผม ดูป่าครับไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ปลาดุกนะเนาะส่วนส่วนใหญ่
ปลาดุกครับผมปลาดุกแล้วก็ได้ปลานิลนี่ตัวเนาะ
ครับผม
ประมาณห้านิ้วนะครับผม
อ่า ของนานบ
ครับผมอันนี้ของผมเองนะครับ สู้ไปได้ครับผมวันนี้
<laughs>
อ่าวันนี้ยอมครับ
ปลาดุกสองปลานิลสองนะเนาะปลาดุกสาม
ครับผม ปลาดุกบันนับละก้าเนี่ย
อ่าอ่าครับผม
อันนี้มันนับละครับตัวนี้น้อยลงไปครับ เดี๋ยวเอาไปปล่อยนะครับผม
ครับผมกับ ปลาบอกค่อยเข้านะผมเข้าค่ะช่วงเจ้านะเนาะ
ครับผมตึกเก้าโมงครับ หลังจากเก้าโมงไปก็
ครับผม
เงียบเลยครับผม
กับพอได้
ก็ได้เยอะ
พอได้เยอะครับผม
เยอะก็เขาแห่น้อยอ่ะ <laughs> ดีกว่าบ่ได้เยอะครับผม
ครับผมดีกว่าปาล์มนะครับผมบัตรบัตรสองร้อยไอ้เนาะ
ครับผม สองร้อยฟรีสไตล์
มันจะตาย
open เหยื่อ
ครับผม
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวติ๊บหน้าอาจจะมีเก็บตกก็ได้ครับนั่นนะท่านใดอยากจะมาก็เชิญเลยครับผม บอยเลินบอยเลิน
ครับผมให้เลย
อยู่ที่บ้านสันประซักนะครับผม
ครับผม ครับผม
ครับใครอยากมาก็ มาได้เลยครับผม อาหารเคล็ดลับเนาะก็จะเป็นไอ้เลื้อยนะครับ
เห็นเลย
ไอ้เลื้อยไอ้เลื้อย ถ้าเอาไอ้เลื้อยมาก็จะได้ผลหน่อยครับผมส่วนมากเป็นปลาดุกไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นครับ
ครับผม ครับสุดท้ายนี่ก็มีอย่างแล้วครับนายเนาะ
ครับผม
ถ้าหน้าท่านใดชมคลิปมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผมเนาะ ว่าคลิปหน้าผมกับน้านบจะไปลุยหมายในกันต่อนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอโทษขออภัยนะครับผมบอกไปหันช็อตไหนเนาะ
ครับผมปลามันกินแห้ง
มากินทาง
แต่ว่า น่ะแมลงให้นี่กินเนี่ยสองช็อตสามช็อตนะครับ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise. I'm floating through outer space. I'm lost and I can't find a way. Oh, all the lights going dark and my hopes destroyed.